สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปการเข้าค่ายลูกเสืออ่าครั้งที่ส ววันที่สามครับหรือเป็นการเข้าค่ายลูกเสือครั้งสุดท้าย มันจะเป็นการเข้าค่ายลูกเสือครั้งสุดท้ายในชีวิตแบบ คิดถึงอ่ะคิดถึงแบบบรรยากาศแบบ ร้องเพลงแบบลูกเสือ การทำกิจกรรมลูกเสือแบบ เข้าใจปะมันแบบมันผูกพันอะ คือแบบมันมีความทรงจำดีๆนะความทรงจำดีๆหลายอย่างเลยสำหรับผมว่าแบบเขาการเข้าค่ายลูกเสือ แล้วก็การแบบทำอ่ากิจกรรมเข้าการกิจกรรมแบบคาบลูกเสือ อ่ะ ผมมีเพื่อนเยอะ ผมมีเพื่อนแบบมีเพื่อนเพิ่มขึ้น เพราะลูกเสือมีอ่าความสนุกเพิ่มขึ้น ชีวิตแบบจริงๆผมรู้สึกว่าใช้ชีวิตแบบ เล่นโทรศัพท์ไปวันๆอ่ะ มันไม่คุ้มเลยแบบ กูใช้ชีวิตไม่คุ้มอ่ะ ชีวิตกูแบบ อยากคุยกับเพื่อนอ่ะ คุยกับเพื่อนแบบ คุยเยอะๆอยากอยากหาเพื่อนคุยเยอะๆผูกมิตรไปเรื่อยๆอ่ะอ่ะแต่ผมว่านะคุยกับคนอื่นอ่ะเราได้ประสบการณ์เราได้อะไรนู่นนี่นั่นแต่เล่นโทรศัพท์ผมรู้สึกแบบ ไม่ได้อะไรอ่ะเสียเวลาชีวิตจริงๆ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะฮะก็ การเข้าค่ายลูกเสือสุดท้ายนี่ก็จะเศร้าๆนิดนึงก็ ครั้งสุดท้ายนะมสามก็ต้องจบจบลงแล้วก็ไปรอดอซึ่งรอดอกูก็ ไม่ผ่านไอสัตว์ ก็นะฮะ อ่าเริ่มกับเริ่มวันที่สามเลยนะครับก็ วันที่สามเนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายซึ่ง สิ่งกูได้หลับห้าห้าห้าชั่วโมงตื่นตีห้า ไอเสียงนี่ก็ปี๊ดกูกูลุกอาบน้ำเย้ เอ้ยน่าจำได้กูไม่อาบกูไม่อาบน้ำ ตอนนั้นคือแบบทำกับข้าวอ่ะลุกทำกับข้าวเสร็จสับปุ๊บ ก็ทำกับข้าววันนั้นกูรู้สึกแบบไม่ดีว่ะสังหรณ์กูไม่ดีเลย ตื่นมา ขนมปังกูไปแล้ว ขนมปังกู ขนมปังแบบขนมปังไปอ่ะรู้สึกตอนได้ตีสองตีสามมั้ง นอนอยู่ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่หลับสนิทตอนนั้นยังไม่หลับสนิทแต่เห็นอะไรชัดมาก ไอ้เพื่อนน่ะที่มันนอนน่ะในเต็นท์เดียวกันน่ะ แล้ว มันแดกขนมปังกู มันลุกขึ้นมาแดกเด็กแบบ อร่อยตื่นขึ้นมา ซอสไม่เหลือขนมปังไม่เหลือ เฮ้ยสี่แผ่นกูอิ่มเลยนะมึงแดกทั้งแพ็คเลยเหรอ เฮ้ยมึงกินน่ากลัวกันมากเลยนะ <laughs> มึงกินน่ากลัวมากนะสี่แผ่นกูก็อิ่มเลยนะโอ้โหมึงแดกน่ากลัวมาก นมข้นรสช็อกโกแลตกูไปแล้วขนมปังกูไปแล้ว แล้ววันนั้นวันสุดท้ายคือ เมนูง่ายๆเลยคือ หมูทอด แล้วไม่มีอะไรแบบ ไม่มีอะไรยาไส้ก็ น้ำปลาคลุกคลุกกับข้าวกับหมูทอด กินอาหารที่สุดแล้ว แล้ววันนั้นมันเกิดกรณีพิพาทอย่างหนึ่งคือมันเกิดกรณีการขัดแย้งระหว่างถุงเท้าถุงเท้านี่ก็ ที่จำได้ว่ามันหาว่าผมอ่ะเอาถุงเท้ามันไปใส่ทั้งที่ถุงเท้าที่ผมใส่อ่ะมันคือถุงเท้าที่กูซุกหัวนอนทุกคืนน่ะ โอ้แต่ที่แน่ก็ช่างเรื่องถุงเท้าไปมันเป็นเรื่องที่ปัญญาอ่อนเรื่องนี้จะเถียงเรื่องนี้เรื่องถุงเท้าอะที่เถียงน่ะก็แค่เรื่องเด็กปัญญาอ่อนที่เถียงกันแหละก็ช่างแม่งมัน เป็นอดีตไปแล้ว แล้วก็พอเสร็จ เสร็จการอ่า กินอาหารก็ ที่จำได้กิจกรรมสุดท้ายก็ ไปรวมไปรวมกันที่โดมอืมกิจกรรมสุดท้ายนี่คือแบบต้องไปเรื่อยๆต้อง ทำกิจกรรมต่างๆซึ่งซุ้มอ่ะมีห้าสิบซุ้มห้าสิบฐานห้าสิบห้าสิบฐานอ่ะห้าสิบฐานนี่กิจกรรมมึงเยอะมาก แต่เขาบอกว่าขั้นต่ำต้องได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านี่ก็ถือว่า เยอะอยู่แล้วผมแล้วอันเนี้ยต้องคู่หญิงชายอ่ะก็กูคู่ไปสัตว์ ซึ่งกูก็คู่กับเนนารีคนหนึ่งซึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วมันมันนานแล้ว ยิ่งเป็นคน ความจำเสื่อมอยู่ด้วย <laughs> แล้วก็พอเสร็จกิจกรรมนี้ปุ๊บ มันเป็นกิจกรรมต่างๆเลยตามแบบเช่นร้องเพลงถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่นก็ อ่ะตามปกติ พอเสร็จนี้ปุ๊บ ก็ทำพิธีแบบ อำลา คือ จับมือ พวกเรา นั้นมาชุมนุมสงบใจรักสมัครสมาน ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี อันความกลม เกลียวมันเป็นใจเดียว ราเสสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี เอื้อบ แล้วก็อ่า จับมือ ล้อมวงแล้วก็จับมืออย่างนี้แล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็ จับมือจับมือจับมือกับลูกเสือคนอื่นทุกคนในนารีด้วยอยู่ว่ากระชาติด้วยอ่ะก็ตามภาษาซึ่ง คิดถึงนะ คิดถึงมากอะ จริงๆ แล้วรู้ความรู้สึกผมรู้สึกแบบ ตอนแรกอะตอนแรกตอนความรู้สึกอ่าตอนที่กลับบ้านอะ เฉยๆนะอยากกลับบ้านแต่พอมาคิดตอนนี้อีกทีแบบ มันคือความทรงจำว่ะ มันคือความทรงจำแบบ เราไม่มีโอกาสได้หาเราไม่มีโอกาสได้หาได้ ได้อีกแล้วไม่มีไม่มีอีกแล้วถ้าอยากได้อีกทีก็รอดอซึ่งรอดอกู ไม่ผ่าน อืม แล้วก่อนกลับบ้านเนี่ยก็เก็บเต็นท์เก็บของเอาโทรศัพท์คืนแล้วก็ ทำอะไรต่างๆให้เสร็จสรรพ อ่าอ่าใช่ใช่เรื่องอย่างหนึ่งคือก่อนที่จะล้อมวงอ่ะคือเขาให้เราเก็บของอะไรก่อนอืมให้เราเก็บของเก็บเต็นท์เก็บเตาเก็บของกินเสบียงอะไรต่างๆแล้วก็ไป รวมกันก่อนอืม ไปรวมกันก่อนบ่อยคือเอาจริงๆอ่ะสัมภาระที่นอน อ่ะไปวางไว้ที่โดมแล้วก็มา นี่ แล้วก็มาแบบล้อมวงพอล้อมวงเสร็จปุ๊บก็ไปเอาของกลับบ้าน ก็วันที่สามก็เป็นวันสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไร อืม ไม่มีอะไรเลยมัน แต่ผมรู้สึกว่า มันเป็นกิจกรรมที่สนุกนะ เหนื่อยแต่สนุกว่าแบบเรามีประสบการณ์เราได้ความทรงจำดีๆผมต้องขอบคุณอ่าครูคุณครูที่ สร้างประสบการณ์ที่แบบผมอ่าผมเป็นคนชัยนาทไม่เคยแบบไปทัวร์แบบรอบอุทัยนะไม่เคยจริงๆไม่เคย แต่ผมรู้สึกแบบ มันดีมากนะมันเป็นโอกาสแบบโอกาสเงินโอกาสทองแบบ หาไม่ได้อ่ะจริงเพราะผมแทบไม่ไม่ได้ว่างไปทัวร์อุทัยเลยนะจริงๆผมก็มาเว้าตอนอีทีตอนเขาเดินทางไกลแหละผมได้รู้ทุกซอกทุกมุม บรรยากาศของเมืองอุทัยแบบมันสวยงามมากเลยนะสวยมากอืม ไอคนที่อยู่ในเมืองอะไม่ได้สนใจแต่ผมที่อยู่เป็นอยู่แบบบ้านนอกและผมเป็นคนสนใจแบบ อ่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวแบบบ้านเมืองบ้านช่องไร่ทุ่งนาเงี้ยสำหรับผมนะบรรยากาศมันสวยมากอะถ้ามีกล้องคือแบบอยากถ่ายอะแต่เราไม่มีไง แล้วก็ การเข้าค่ายอะ มัธยมอะ เป็นครั้งแรก และเป็นครั้งสุดท้าย อืมเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เข้า ก็ถือว่าลูกการเข้าค่ายลูกเสือนั้นเป็นประสบการณ์ดีๆในชีวิต ส่วนหนึ่ง ก็ต้อง คนที่ได้เรียนรอดรอดอผมบอกเลยว่าใช้อ่าจงสนุกกับ จงสนุกกับลูกเสือ ให้ได้มากที่สุดแล้วคนที่สำหรับจะสมัครรอดอมึงมึงมึงซ้อมซะไอสัตว์มึงซ้อมกูบอกเลยมึงซ้อมซะไอ้เหี้ยถ้ามึงถ้ามึงยังไม่อยากจบ จบอนาถแบบกูอะนะ สำหรับคนที่ยังเรียนลูกเสืออยู่ขอให้สนุกกับลูกเสือนะครับลูกเสือนี่ เหนื่อยเหนื่อยครับอันนี้ผมยอมรับแต่ว่ามันสนุกเราได้เพื่อนด้วยนะครับก็มันแอบดีกับ ร้าย ไปด้วยในตัวก็ห้าสิบห้าสิบนะฮะก็ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมานาน คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร กูก็ไม่รู้นะฮะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีก็เม้นมาได้นะฮะ แต่ถ้า อืมน่าสนใจ แต่ถ้าเม้นไหนแบบน่าสนใจก็จะทำนะฮะ เพราะกูไม่มีคลิปจะลงแล้วนะฮะ ก็ คลิปแค่เกมผมพูดเลยโทรศัพท์กากกันไป ส่วนถ้าคลิปแบบแนวชีวิตประจำวันโอเค อันนี้น่าจะได้อยู่น่าจะได้น่าจะได้ แล้วยิ่งช่วงปิดเทอมนี่ก็ กระตือรือร้น แต่คลิปก็ ออกอ่าสัปดาห์ละคลิปนะฮะ แต่ถ้าอารมณ์ดีหน่อยก็สองคลิปนะฮะ ก็ต้องผมผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆที่รับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ